สวัสดีคนรักชวนชมทุกท่านครับ วันนี้มาชมดอกหวานๆโอ้โหของ ต้นแม่นะครับอารายักษ์ดำครับที่สวนชวนชมคุณต๋องนะครับผม ต้นข้างหน้าไม่ใช่นะครับ จะพาชมดอกต้นข้างหลังนะครับ ดูฮะต้นนี้กิ่งกำลังแทงนะครับโอ้โหบอนไซโคตรสวยเลยนะครับต้นนี้ ตัวนี้เป็นกิ่งตอนราชินีนะครับผม ที่ผมตัดกิ่งไปชำนะครับเนี่ยฮะ ก็ ชำเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กิ่งที่ตัดนะครับก็แตกยอดแตกกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับเยอะมากเลยทีเดียว ดูฮะ มาผมพาชมดอกกันหวานนะครับท่านผู้ชมครับ ดูฮะดอกโคตรดกเลย ดูฮะ นี่ก็คือบรรยากาศที่สวนชวนชมคุณต๋องนะครับ ท่ามกลางแดดจัดๆนะครับในช่วงฤดูร้อนก็จะมีชวนชมนะครับที่ ออกดอกบานสะพรั่งนะครับเด่นสง่า กว่าไม้ชนิดอื่นๆนะครับในช่วงฤดูร้อนนะครับ ถ้าช่วงฤดูหนาวก็จะเป็น ฤดูฝนก็จะเป็นไม้ในร่มพวกเฟิร์นก็จะสวยนะครับพวก ตระกูลไม้เลื้อยนะครับฟิโลเดนดรอนพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นราชินี แห่งฤดูร้อนนะครับก็ยกให้เป็นชวนชมนะครับผมเนี่ยฮะ ออกดอกเหมือนดอกซากุระเต็มต้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมานะครับก็ได้ชมได้มองสะดุดตาเลยทีเดียวนะครับ ดูฮะ ชวนชมแต่ละต้นนะครับดอกก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ซ้ำกันนะครับผม นี่ก็คือ ข้อพิเศษนะครับแล้วมีเสน่ห์นะครับคนละแบบนะครับดอกลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ แม้จะมีห้ากลีบก็แล้วแต่นะครับแต่เวลาเฉดสีของเขานะครับเขาก็จะแตกต่างกันไป ก็มีทั้งดอกสีอ่อนๆนะครับมีทั้งดอกสีเข้มๆนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ใบก็มี ลักษณะที่ โดดเด่นแต่ละสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับก็ เป็นจุดประกายชวนชมนะครับทำให้ชวนชมนะครับเป็นไม้ที่ ยิ่งปลูกแล้วก็ยิ่งหลงรักเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ดูฮะ ดูฮะโอ้โหเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ใช้แท็บเล็ตนะครับในการถ่ายอาจจะภาพไม่ชัดเหมือน iPhone นะครับก็รับชมนะครับก็ ค่อนข้างจะสวยงามเหมือนกันนะครับ ดูฮะ ชวนชมในช่วง ร้อนๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดิน ตากแดดนะครับถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับความสวยงามของชวนชม ที่สวนชวนชมคุณต๋องนะครับ ดู ดูดอกเพชรบ้านนาครับ วันแรกก็ออกดอกกระปิบกระปลอยนะครับ แต่พอมาวันนี้นะครับดกมากเลยนะครับดูฮะ สีหวานๆอย่างนี้นะครับ หลายท่านนะครับหลงรักเสน่ห์ของเพชรบ้านนานะครับ ซึ่งอัตลักษณ์นะครับมีความโดดเด่นที่ต่างจากสายพันธุ์อื่นๆแบบ โดดๆก้าวกระโดดเลยนะครับ เนี่ยฮะ มีรอยเหี่ยวย่นของวงแหวนนะครับ ที่ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งโชว์ ความสวยงามของวงแหวนมากขึ้นเท่านั้นนะครับก็จะมี ลวดลายอัตลักษณ์นะครับที่สวยงามจริงๆครับของเพชรบ้านนานะครับ ผมก็ เห็นความสวยงามนะครับของชวนชม ก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับ ความสวยงามไปพร้อมๆกันนะครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะตอนนี้ก็แดดค่อนข้างที่จะจัดเลยนะครับ ดูฮะ แดดเปรี้ยงๆ แต่ก็มีชวนชมนะครับออกดอกบานสะพรั่งให้ได้ชมนะครับ สมบูรณ์มากครับ หลายท่านที่ไม่ใช่หลายท่านนะครับก็ท่านที่คอมเมนต์นะครับในช่วงแยกลูกไม้นะครับสามารถออกแดดได้ไหมนะครับ ออกแดดได้เลยนะครับในการแยกลูกไม้นะครับผม เวลาท่านแยกนะครับต้นกล้าลงกระถางห้านิ้วหรือว่าหกนิ้วนะครับ ก็ยกไป ออกแดดได้เลยนะครับ แต่แนะนำนะครับให้รดน้ำเช้าเย็นนะครับในช่วง เช้าแล้วก็ช่วงเย็นห้ามรดช่วงช่วงเที่ยงนะครับเพราะว่า ถ้าอากาศร้อนนะครับ น้ำเขาก็จะมีอุณหภูมิสูงคราวนี้เขาก็จะไปลวกนะครับราก ทำให้รากอาจจะเกิดการเน่าปลายรากได้นะครับก็อาจจะลามมาถึงต้น นะครับ ดังนั้น ที่ดีที่สุดนะครับก็คือรดเช้านะครับ กับช่วงเย็นได้นะครับ ไม่ควรขาดน้ำเป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงต้นกล้าลูกไม้ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับให้น้ำสม่ำเสมอ นะครับ ให้น้ำสม่ำเสมอนะครับพยายามอย่าให้เขาขาดน้ำนะครับ ช่วงลูกไม้นะครับเป็นช่วงที่เราต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ เมื่อไม้ถึงขนาด อา อายุพอสมควรหกเดือนถึงหนึ่งปีขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะครับก็ ไม่ต้องห่วงว่าไม้มันจะแค่แกนหรือว่าเน่าตายนะครับถ้าเราให้น้ำวันเว้นวันก็ยังได้เลยนะครับถ้าไม้ช่วงถึงหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับผม แต่สิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับช่วงนี้นะครับก็ น้ำอย่าขาดนะครับน้ำเป็นปัจจัยสำคัญหลักของพืชอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆครับ โอเคนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็ พาทุกท่านนะครับมาชมดอกชวนชมที่บานสะพรั่งนะครับ เต็มสวนเลยนะครับในช่วง ต้นเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งเป็น เดือนเกิดของคุณต๋องเองนะครับนะครับ ก็เกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ หลายท่านจำได้ไหมครับ ถ้าจำได้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม ผมเกิดเดือนนี้นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ